สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับเมื่อกี้ อัดคลิปไปแล้วครับแต่พอดีว่าอัดแล้วอัดไม่หมดครับต้องอัดใหม่ครับ <laughs> คือว่าเนื้อหาของคลิปที่อัดไปก็คือย้ายบ้านมาแล้วครับพี่แม็กแกย้ายบ้านมาแล้วครับแล้วก็ เราจะมาจัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่กันครับนี่ แต่เมื่อกี้ก็จัดไปแล้วนะครับโอ้โหพอดีว่าคลิปพอเช็คคลิปแล้วคือว่าท่อนงานท่อนกลางมันหายไปครับเลยต้องอัดกันใหม่ครับ จัดงานเลี้ยงกันใหม่ครับเอาแล้ววะเพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้ต้องจัดอีกแล้วครับ แม่ตัว เอาละครับ Social Net อะไรนะครับ Plan a Social Event ครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับบ้านที่ว่าย้ายออกมาจากบ้านเก่าครับเพราะบ้านเก่าพื้นที่มันเล็กไปครับเดี๋ยวเกิดมีเดี๋ยวมีแพทมงแพทใหม่อัพทรงสระว่ายน้ำเดี๋ยวไม่มีพื้นที่สร้างสระครับ เอาเป็นเนี่ยครับเนี่ยจัดไปแล้วครับได้เหรียญทองแดงครับเอาเป็น house party ครับเราก็มโนกันว่าเป็นบ้านขึ้นบ้านใหม่แล้วกันนะครับ host ครับเจ้าของงานครับเจ้าภาพครับ พี่แม็กเนี่ยครับเจ้าภาพ โอเคครับแล้วก็ แขกรับเชิญครับเอา15คนใช่ไหมครับ1ครับลูกเรา2คนครับ2ครับ เจ๊เบลล่า3ครับ4 5 6ครับ6แล้วนะครับ ไออเล็กซานเดอร์ครับอเล็กซานเดอร์โกโตแล้วครับ โตเป็นหนุ่มแล้วครับแล้วก็คอสซันด้าครับคอสซันด้าโกสครับ หมอครับไหนเกมครับ อ้าวกูลืมนับเลยทีนี้1 2 4ครับ5 4มันไม่มีตัวเลขบอกครับว่าเราเชิญกี่คนแล้วครับลำบากตรงนี้ครับ4 5 6 7 8 9 9ครับ10พี่ดอนครับ พี่ดอนนะครับ11 12มั่วๆไปครับ13 14 15ที่จะนับแล้วครับโอเคครับ เราก็โอเคเลยครับแล้วก็ entertainer ครับไม่รู้มีไว้ทำไมครับอาจจะเป็นพวก โชว์ตลกครับแต่เราบ้านเราไม่มีไมค์ครับไม่ได้ซื้อไว้ครับแต่ก็จ้างมาเลยครับ แล้วก็คนชงเหล้าครับ ก็เอานี่แหละครับเมียเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็คนทำกับข้าวครับนี่ครับจ้างมาเลยครับโอ้ เอาแขกเพิ่มอีกคนหนึ่งครับเพราะชงกับข้าวซ้ำกับแขกครับ ใครดีวะ ใครดีวะ เอาเชิญมาครับ เพิ่งจับไปเมื่อกี้มันจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเอามาเอาเลยครับบ้านเราครับ นี่ quest มาก็ไม่เหมือนเดิมออก quest คล้ายๆเดิมครับ make drink 3 drink นะครับปล่อยให้เมียเรา make เลยครับ เปิดเพลงครับ ขึ้นมาใหม่ต้องเปิดเพลงครับแหมลูกเราเต้นอยู่คนเดียวครับ
Cheguei na balada doidinho pra biritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar.
แขก มาแล้วครับ ไอ้นี่ก็ยืน เอ่ยอยู่ข้างหน้าบ้านครับใช่แขกไหมครับ
O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar.
เมียเรา นี่ความสนุกไม่ความสนุก แย่แหละครับ ต
É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou.
้องให้เมียเราสนุกก่อนนะครับ แขกเริ่มเข้ามาแล้วครับ
No Nordeste as minas faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá o Brasil inteiro.
นี่งานขึ้นบ้านก็ต้องเปิดเพลงอวยพร <laughs> เมียเราความสนุกไม่ขึ้นครับและนอนอยู่ด้วยครับจัดให้สักดอกหนึ่งครับความสนุกสนานของเมียเราจะได้แบบว่า
Shabini Janib.
จัดให้สักดอกหนึ่งครับ วูฮูนี่แหละครับ ความสนุกของเมียจะได้ขึ้นครับ <laughs> เมื่อมีงานแขกเยอะแยะครับ ปี้โชว์แขกกันเลยครับ อื่นไม่สนใจครับปี้โชว์แขกครับอีกคนกับข้าวยังไม่มาครับ ไอ้พวกนี้มันก็ไปหยิบอะไรในตู้เย็นมากินกันสบายเฉิบอะครับ เละเทะหมดแล้วครับบ้านเบิ้ลเมื่อกี้คือเมื่อกี้จัดไปแล้วครับแต่วิดีโอที่อัดไว้มันหายไปครับดูดิครับไอ้คนกับข้าวคราวที่แล้วมึงทำคาไว้นี่ครับ ก็เลยต้องมา จัดกันใหม่อัดกันใหม่ครับ นี่ครับลุงมอลุงเมอลงมานั่งชิบหายหมดแล้วครับ บ้านเราไม่ค่อยมีเครื่อง entertain เท่าไหร่ครับอ้าวแล้วลืมไปแล้วครับพาเมียไป อาเซเดเฮครับ
Bumzoy, Falanas Pitfall,
โอ้เรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ อาเซเดเฮกันกลางงานเลยครับแม่
Garibo.
งานโชว์อาเซเดเฮครับคุยกับแขกครับลูกคุยแทนแล้วกันครับ
Rob Pampe,
คุยกับไอ้เมาคัมเนี่ยครับ
who's like Jeffino? This
แม่ไปหลบหลบหลบมาเล่นคอมอะไรนี่ ไป ให้มันรู้ครับว่าไอ้นี่ก็จะเข้ามาอีกแล้วครับ <laughs> มันเข้ามาดูหนังสดกัน
Skadorsh.
<laughs> อุ้ยตายตกใจทำอะไรกันคะ ออกดีกว่า
Zar. Oh.
ที่นอนนี่สภาพไม่ได้ซักครับ แม่ฝุ่นคุ้งเลยครับขนเป็ดกระจายครับ
Narb.
คือไม่ใช่อะไรครับเมียความสนุกมันลดครับก็เลยจัดให้สักดอกนึงครับ เพื่อความสนุกครับ <laughs>
Bum.
ทีนี้ก็ไปทำ quest ต่อครับเดี๋ยวเวลาหมดครับ ทำ quest งานเลี้ยงนะครับ ก็ทำเครื่องดื่ม3ดื่มครับ3 drink ครับทำเลยครับ make drink 3 drink ครับ ตียาวยาวๆกันไปเลยครับ make drink 3 drink
Well, no. Rimbo Roche.
ส่
Balukazi.
วนพี่แม็กเราก็มา ต้อนรับแขกต้อนรับ คุยกันดีกว่าครับคุยกับแขกดีกว่าครับ
Oh.
ใครวะครับเนี่ย
Sure.
โอ้โห
Huh? Kofa? Oh. Huh? Just ready?
Nepto.
Huh, so.
Oh, me Floy Varick.
Have Sim become at playful
Ima Gelbador.
Oh, Mopsy.
at playful นี่ become playful นี่คืออะไรกูต้องไปเล่นแล้วล่ะ กูต้องไปเล่นคอมแล้วแหละงั้นให้มัน playful งั้นก็ให้ลูกไปเล่นคอมแล้วกันครับเล่นคอมข้างบนมันมีคอมบนอยู่อีกตัวโอ้โหอีหาอยู่ข้างบนมีสึกจะมาเล่น ของในบ้านยังไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีตังค์ซื้อไม่ค่อยมีตังค์ของในบ้านยังไม่ค่อยแต่งบ้านยังไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ครับ
Eve. Ugh.
เปิดเพลงแล้วครับเปิดเพลงนั่นกันไปแล้วเราที่เราเปิดเพลงแดนกันบ้างครับ ในงานต้องมีแดนมันๆครับเปิดเพลงเนี่ยเปิดเพลงแบบนี้ไม่มีใครมาเต้นเลยครับว่างครับต้องเปิดเพลงแดนครับ เปิดฟอร์เปิดฟอร์
สู้อุตส่าห์เก็บเงิน
quest ทำเครื่องดื่มยังไม่เสร็จนะครับ quest จีบกูจะทำยังไงวะเนี่ย จีบคนอื่นเมียจะด่าไหม
Larkin Flea.
แน่เปิดฟอร์ครับพี่แม็กเปิดฟอร์ครับ
Ivana.
โอ้โหเห็นไหมครับผมมีคนเปิดฟอร์ที่มันเต้นกันใหญ่เลยครับ
Huh?
Oh, Chorg. Chorg.
เพลงยังไม่เล้าครับ
Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada, quero curtir com
ไอ้ต้องนี้ครับ
Ukanoi Pumvila. Quexi
ต้องนี่ครับต้องนี่ครับ
Huh?
Jifakalu Yalmaza.
เต้นไปด้วยคุยไปด้วยครับทำ quest ไปด้วยครับ
Oh, in a box.
Yifka Bumzoi. Bamanas Titfal.
บาร์เทนเดอร์มันคนไหนครับผมถือเครื่องดื่มมาคุยครับโอ้โหทีนี้มาเต้นกันหมดเลยครับ
Ivan.
เปิดกาโวนี่มาเต้นกันหมดเลยครับ
Ibahana Ufrib.
Down him.
Faben.
Train บาร์1 ชั่วโมงชิบหายแล้วครับ quest แต่ละ quest มึงนี่
Donald Zaffel.
ก็เดี๋ยวให้เมีย train ไปครับ
Levar Sound.
ส่วนเราก็ต้อนรับขับสู้กับแขกไปครับชวนคุยครับช่วงนี้เป็นไงทำงานหากินสะดวกไหม แม่งเต้นกันอย่างเดียวครับ
Noi. Noi.
ลูกเราก็มาเต้นครับ
Hish
อ้าวแล้วใครจีบใครครับขึ้น อย่ามาจีบกันในงานอย่ามาปี้กันในงานนะครับ
Aragaba Yemfa.
คุยกันไปเรื่อยๆครับทำ quest ครับ ชวนคุยครับคุยตลกแล้วเต้นอยู่คุยกันไปเนี่ยคุยได้ครับ ในครัวก็วุ่นวายครับ อีนี่ก็ทำกับข้าวครับดูครับดูฝ่ายในบ้านครับ
Oh.
ยังไม่ค่อยมีเงินแต่งครับของยังไม่ครบครับ เงินไม่ค่อยมีครับต้องทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆครับอมทำแล้วมันก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเนาะ
Oh, Ishkawa.
ตัวเหม็นแล้วครับเมียเราครับใช่ไหม
Chebadu?
ใช่เมียเราไหมตัวเหม็นเมื่อกี้นี้
Baba.
Was.
แม่
See.
อ้าวเดี๋ยวใครว่างก็
Oil.
มาเก็บหน่อยครับ เอาลูกชายว่างครับลูกชายว่างทำความสะอาด เอาชิบหายเมียไปทำงานครับโอ้เมียเหนื่อยเลย มึงเลิกดื้อๆอย่างเงี้ยเลยนะ
Oh, Chorg. Chorg. Oh,
โอ้โห
Quinn.
Blessame.
พี่แม็กมาพี่แม็กมา มานี่หน่อยดิมาทำ quest คุยต่อ
Ankomra Balfa. Nibna.
แม่พอเรามาเลิกเต้นมันก็ไม่มีใครเต้นนะฮะแม่
Scarbafa. Whiftoy.
เปิดฟอร์ล่อคนมาเต้นซะงั้น
Obia.
Reptinu Squire Martha.
Carzini.
Boba.
Nibna.
Squibs.
Fresh.
Daboris Varbo Waname. Pilak.
เปิดฟอร์ล่อคนมาเต้นครับ
What?
Befete Pelka.
Ua.
Meow Bouchard Sloshanoon.
ไอ้เฮียนั่นตะลุงนั่นเอาใหญ่ออกสเต็ปใหญ่แล้วครับเมียไม่อยู่ครับไม่มีใครเป็นคนชงเหล้าแล้วครับ
Luna Bull.
เมียไปทำงานครับ
Lamina Core. Valmip
แม่
Weeza.
กูชงเด็กชงแม่งเลยครับ
Umpa.
ชงได้ไหม
Niba Hana.
ไม่ได้ครับ ได้แต่เก็บจานไปล้างครับ
R.
<laughs> เอาซะหน่อยครับเอาลุงมอได้ไหมลุงมอ คือนอกจากเมียแล้วไม่มีใครมี skill ชงเหล้าเสร็จสุดดีๆครับ
Nibanu Trifa Jim.
มาชงเครื่องดื่มครับมีเครื่องดื่มครับ
Sycophus.
คุยแล้วผ่านเว้ยได้เหรียญเงินเว้ยคราวนี้เว้ยอ๋อ
Oh, Nas.
แม่
Nard Polyph.
เมนหลักอ๋อเมนหลักคือต้องคุยนะครับเจ้าเจ้าคุยอะไรกันก็ว่ากันไปครับ
Barovi Sensi.
Was Nelcher.
Gorge Fariki.
กูเมนหลักเราคือเต้นครับเปิดกาโวเต้นกันครับ
Mars Napatan.
มาเข้ามาเต้นกันดีกว่าไหม
Ah, Tanguil.
Maybe.
Bafani Dawi.
Oh,
Rubar.
อินเวสอเล็กซานเดอร์
Dag Dag.
Shabini Jabid.
ว่า
Derp System.
Endoza.
Galumba.
เต้นกันเต้นกันครับ
Bruhana Fubisi. Brainim.
แล้วมึงไปไหนวะไอ้แม็ก
Wisp. Johnny.
ออกไปแดกนม <laughs> เต้นเหนื่อยแดกน้ำปล่อยคนเต้นกันไปครับโอ้โห กี่โมงแล้ววะเนี่ย6 โมงเย็นแล้วครับ อ๋อจานเจอเละเทะหมดครับ เก็บหน่อยครับ เมดไม่ยอมมาทำงานครับแหมมันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อ๋องานจบครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแต่มันอย่ามามึงอะทิ้งกันไว้อย่ามาแวะแม่ ไอ้พวกคันนี้เนี่ยไล่กลับบ้านให้หมด กลับบ้านแล้วครับจานแม่งเป็นฝูงครับ จานเป็นโอ้โหแดกกันเละมากครับแม่ อะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ เอาละครับลูกๆครับมาเก็บจานครับงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยครับบ้านนี้ก็จะอยู่กันไป ชั่วลูกชั่วหลานนะครับจนกว่าลูกจะโตแล้วครับแล้วก็ มันก็กว้างกว่าเดิมครับ มีแพทอะไรใหม่ๆเราก็สามารถจะ สามารถจะสร้างนู่นสร้างนี่ในแพทใหม่ได้ครับนี่ตั้งแพทผีมานี่ยังไม่เจอผีเลยครับว่างๆเดี๋ยวจะหาผีมาเจอสักหน่อยครับมาโดนสักหน่อยครับ
Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchá-tchá!
โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ทำการขึ้นบ้านใหม่ชมรอบๆบ้านทางนี้ครับ ชั้น2ครับนี่ครับ ชั้น2มึงยังมาแดกและทิ้งกันไว้นะครับแม่งแขกสุดยอดมากครับ โอ้โห เก็บ อ๋อพี่แม็กเขามาเก็บแล้วครับนี่ครับ ชั้นบนแล้วครับชั้นบนนี่ห้องลูกสาวครับมันยังไม่มีอะไรตกแต่งครับตังค์หมดครับเดี๋ยวก็ทำงานตกแต่งกันไปเรื่อยๆครับ ดูรวมๆของบ้านครับ ก็ ไอดวงไอเดียอะไรก็ ไม่ได้วาดแปลนมาก่อนนะครับตอนสร้างก็ด้นสดกันเลยครับแหม ได้มาแล้วครับ3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องห้องปี้ <laughs> จานข้างบ้านครับมึงแม่แขกสุดยอดมากครับ อ่ะ ไปเลยครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับ การติดตามชมครับสวัสดีครับ